สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ คุณครูชื่อครูอุบลดาหลงหนองคุณนะคะ หรือว่าครูปุ๊กปิ๊กค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนในรายวิชาโลก ดาราศาสตร์ และอวกาศ 2 ค่ะสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 โรงเรียนมารีวิทย์ค่ะ คำว่าปิโตรเลียมนะคะครูเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะเคยได้ยินแล้วก็รู้จักมาบ้างแล้ว แล้วปิโตรเลียมนั้นเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องมารู้จักก่อนว่าปิโตรเลียมก็คือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะคำว่าไฮโดรก็มาจากธาตุไฮโดรเจน คาร์บอนก็คือธาตุคาร์บอนนั่นเอง หรือพูดง่ายๆว่าปิโตรเลียมนะคะมีองค์ประกอบหลักก็คือธาตุคาร์บอนกับไฮโดรเจน และยังมีธาตุอื่นอีกเช่นกำมะถัน ออกซิเจน ไนโตรเจน ปะปนอยู่ด้วยนะคะ สามารถเกิดได้เองตามธรรมชาตินะคะ จากการสลายตัวของสารอินทรีย์ทั้งพืชและก็สัตว์จำนวนมาก การที่จุดใดจุดหนึ่งของโลกเราเนี่ยจะเกิดเป็นแหล่งกักเก็บปิโตรเลียมนะคะไม่ง่าย เพราะว่ามันต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนระยะเวลาที่ยาวนานหลายร้อยล้านปีนะคะ ด้วยกระบวนการสำคัญหลักๆ 5 กระบวนการนะคะ ก็คือการกำเนิด การเคลื่อนย้าย การสะสมตัว ระยะเวลา และก็การเก็บรักษานะคะ ซึ่งกระบวนการเหล่านี้ต้องเกิดในอุณหภูมิและแรงกดดันที่เหมาะสมนะคะ อย่างแรกเลยเรามาทำความรู้จักคำว่าหินต้นกำเนิดนะคะ คือหินที่มีสารอินทรีย์สะสมอยู่ปริมาณมาก เมื่อหินชนิดนี้ได้รับความร้อนและความดัน ภายใต้ชั้นหินที่มันเริ่มจมตัวลงเรื่อยๆ เพราะว่าระยะเวลานานใช่ไหมคะ สารอินทรีย์เนี่ยก็จะเกิดการแปรสภาพกลายเป็นน้ำมันหรือว่าแก๊สธรรมชาติที่เรารู้จักกัน เมื่อถูกแรงกดทับใช่ไหมคะ น้ำมันมันก็จะไหลซึมออกมาจากหินต้นกำเนิด แล้วก็เคลื่อนย้ายหรือว่าเคลื่อนตัวเนี่ยขึ้นสู่ด้านบนไปสะสมตัวอยู่ในชั้นหินอุ้มน้ำมัน โดยทั่วไปนะคะปิโตรเลียมจะถูกกักเก็บอยู่ในชั้นหินทรายที่อยู่ระหว่างชั้นหินดินดาน เพราะว่าหินทรายเนี่ยเขาจะมีความพรุนสูง จึงยอมให้ปิโตรเลียมซึมผ่านแล้วก็แทรกอยู่ในช่องว่างระหว่างเม็ดทรายได้ ในขณะที่หินดินดานนะคะจะมีความพรุนต่ำจะคอยปิดกั้นไม่ให้ปิโตรเลียมเนี่ยไหลขึ้นสู่พื้นผิวโลกได้ ซึ่งชั้นนี้จะเรียกว่าชั้นหินกักเก็บปิโตรเลียมนะคะ หรือเป็นโครงสร้างปิดกั้นนั่นเองค่ะ ในแต่ละประเทศทั่วโลกนะคะ ต่างก็จะมีปริมาณทรัพยากรน้ำมันดิบและแก๊สธรรมชาติเนี่ยมากน้อยแตกต่างกันไปตามสภาพทางธรณีวิทยา สำหรับประเทศไทยนะคะ ถามว่ามีไหม มีแน่นอนค่ะ ซึ่งแหล่งปิโตรเลียมนะคะที่พบเป็นแหล่งแรกนะคะ อยู่ที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ ทีนี้ประเทศไทยนะคะก็จะมีแหล่งปิโตรเลียมทั้งที่เป็นน้ำมันดิบแล้วก็แก๊สธรรมชาตินะคะ ซึ่งมีทั้งอยู่ในทะเลแล้วก็อยู่บนบกนะคะสำหรับปิโตรเลียมที่อยู่บนบก นักเรียนน่าจะเคยได้ยินชื่อกันบ่อยๆนะคะ ก็คือแหล่งน้ำมันสิริกิติ์จังหวัดกำแพงเพชร แล้วก็แหล่งน้ำมันดิบวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ แหล่งนี้จะเป็นแหล่งผลิตน้ำมันดิบที่สำคัญของประเทศนะคะ แหล่งผลิตน้ำมันดิบในทะเลนะคะ ได้แก่แหล่งจัสมิน วาสนา เบญจมาศ บัวหลวง และนงเยาว์นะคะ ส่วนแหล่งแก๊สธรรมชาติจะพบที่แหล่งแก๊สธรรมชาติบริเวณอ่าวไทยนะคะ อย่างเช่น แหล่งเอราวัณ แหล่งบงกช แหล่งไพลิน แหล่งอาทิตย์ ส่วนแหล่งผลิตบนบกที่สำคัญนะคะ ก็คือที่แหล่งสินภูฮ่อมจังหวัดอุดรธานีนะคะ แล้วก็ยังจะมีแหล่งน้ำพองที่จังหวัดขอนแก่นด้วยค่ะ จะเห็นว่านะคะประเทศไทยเราเนี่ยมีแหล่งปิโตรเลียมสามารถที่จะผลิตแก๊สธรรมชาติและก็น้ำมันดิบได้เองนะคะ แต่ว่าในความเป็นจริง ปริมาณที่เราผลิตได้ก็ยังถือว่าไม่เพียงพอกับปริมาณความต้องการที่ใช้ในแต่ละวันของเรานะคะทำให้ต้องมีการนำเข้าจากต่างประเทศ ที่นำเข้านะคะแก๊สธรรมชาติส่วนใหญ่ก็จะนำเข้ามาในรูปของแก๊สนะคะที่ประเทศเมียนมานะคะ ส่วนน้ำมันดิบก็จะนำเข้าจากแหล่งน้ำมันดิบในตะวันออกกลางนะคะ ที่เขามีคุณสมบัติเหมาะกับสเปคของโรงกลั่นไทยนะคะ กว่าจะเป็นปิโตรเลียมให้เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็จะมีขั้นตอนในการผลิตที่ยุ่งยากซับซ้อนนะคะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกก็คือการรวบรวมข้อมูลนะคะ โดยผ่านการสำรวจทางธรณีวิทยาแล้วก็สำรวจทางธรณีฟิสิกส์ก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าเขาประเมินผลแล้วว่า พื้นที่นั้นมีศักยภาพมากพอนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าอาจจะมีปิโตรเลียมอยู่นะคะ ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเจาะหลุมสำรวจนะคะ จากนั้นถ้าพบปิโตรเลียมก็จะทำการเจาะหลุมประเมินผลเพื่อประเมินผลว่ามีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ไหม ถ้ามีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการพัฒนาแหล่งปิโตรเลียม แล้วก็เริ่มผลิตปิโตรเลียมขึ้นมา จนกระทั่งหลุมนั้นไม่สามารถใช้การได้ หรือพูดง่ายๆว่าปิโตรเลียมเริ่มลดน้อยลงจนไม่มีความคุ้มค่าที่จะผลิตขึ้นมาอีก ก็จะเข้าสู่กระบวนการรื้อถอนแล้วก็คืนพื้นที่นั้นต่อไปนะคะ ทั้งนี้ถ้าในขั้นตอนต่างๆ หากสำรวจแล้วพบว่าไม่มีศักยภาพที่จะลงทุนเจาะหลุมสำรวจ หรือว่าเจาะไปแล้วไม่พบปิโตรเลียมเลย หรือไม่มีความคุ้มค่าในเชิงพาณิชย์ ก็จะต้องคืนพื้นที่ปิโตรเลียมนั้นไปนะคะ ขั้นตอนหลักๆที่สำคัญนะคะในการสำรวจปิโตรเลียมก็จะอยู่ที่ 3 ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือการสำรวจทางธรณีวิทยา การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์ แล้วก็การเจาะหลุมสำรวจนะคะ แล้วในแต่ละขั้นตอนนะคะเขาทำอะไรกันบ้าง การสำรวจธรณีวิทยานะคะ ก็จะสำรวจโดยการศึกษาจากภาพถ่ายดาวเทียมหรือภาพถ่ายทางอากาศก่อน เพื่อดูว่าพื้นที่นั้นเนี่ยมีโครงสร้างของชั้นหินใต้พื้นดินเป็นยังไงนะคะ จากนั้นก็จะทำการสำรวจละเอียดมากขึ้น อย่างเช่น การวัดทิศทางการวางตัวของชั้นหิน การเก็บตัวอย่างหินเนี่ยไปวิเคราะห์หาอายุ แล้วก็สารต้นกำเนิดของปิโตรเลียมนะคะ รวมถึงนะคะนำหินที่โผล่พ้นพื้นดินตามหน้าผาหรือว่าริมลำธารเนี่ยไปวิเคราะห์ด้วย เพื่อให้รู้ว่าชั้นหินที่อยู่ลึกลงไปหลายกิโลเมตรเนี่ยเป็นยังไงนะคะ จากนั้นก็จะมีการยืนยันข้อมูล โดยการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์อีกครั้งหนึ่งนะคะ โดยการสำรวจทางธรณีฟิสิกส์นะคะ เราก็จะสำรวจหาข้อมูลโครงสร้างธรณีวิทยาชั้นหินใต้ผิวโลกนะคะ โดยจะอาศัยสมบัตินะคะ ลักษณะทางกายภาพที่ต่างกันของชั้นหินแต่ละชั้น ทีนี้วิธีการนะคะก็จะมีวิธีการที่นิยมก็คือวัดค่าความไหวสะเทือน แล้วก็มีวิธีการอื่นๆก็คือการวัดความเข้มสนามแม่เหล็กโลก แล้วก็วัดค่าความโน้มถ่วงของโลก ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยบอกอะไรได้บ้าง ถ้าวัดความเข้มของสนามแม่เหล็กโลกนะคะ จะบอกให้ทราบถึงขอบเขตของชั้นหิน การวัดความโน้มถ่วงของโลกก็จะสามารถบอกขอบเขต แล้วก็รูปร่างของแอ่งใต้ผิวดินได้ ทีนี้การวัดค่าความไหวสะเทือน ก็สามารถบอกตำแหน่งลักษณะแล้วก็โครงสร้างของชั้นหินต่างๆได้นะคะ เพื่อพิสูจน์แล้วก็ ยืนยันผลสำรวจนะคะ ก็จะมีการเจาะหลุมสำรวจนะคะ เพื่อพิสูจน์ว่าบริเวณนั้นที่เราทำการสำรวจมาก่อนหน้านี้เนี่ยมีปิโตรเลียมอยู่จริงหรือไม่นะคะ ก็จะทำการเจาะหลุมเอาตัวอย่างนะขึ้นมาตรวจสอบจริงๆนะคะ ถ้าพบว่ามีปิโตรเลียมจริงนะคะ ก็จะเก็บข้อมูลเพื่อพิจารณาดำเนินการในขั้นต่อไปค่ะ น้ำมันดิบนะคะที่เราดูดขึ้นมาจากใต้ผิวโลกเนี่ยใช้ได้เลยไหม จริงๆแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำมาใช้ประโยชน์ต้องผ่านกระบวนการที่เรียกว่าการกลั่นก่อนนะคะ โดยหอกลั่นนะคะจะใช้หลักการที่ว่าส่วนประกอบต่างๆของน้ำมันดิบเนี่ยเขาจะมีจุดเดือดแล้วก็จุดควบแน่นที่ต่างกันตามจำนวนคาร์บอน ทีนี้สารประกอบที่มีจำนวนคาร์บอนน้อยๆก็จะระเหยออกมาแล้วก็ควบแน่นเป็นของเหลวที่อยู่ในชั้นส่วนบนสุดนะคะ ส่วนสารประกอบที่มีจำนวนคาร์บอนมาก เขาจะมีจุดเดือดที่สูงก็จะควบแน่นอยู่ในชั้นที่ต่ำลงมาตามช่วงอุณหภูมิของจุดเดือดนะคะ เมื่อเรากลั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงจะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยไปปรับปรุงคุณภาพนะคะ ใช้ในขั้นตอนต่อไปค่ะ จากส่วนบนสุดของหอกลั่นนะคะ ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่มีจำนวนคาร์บอนน้อยที่สุดก็คือมีเทนนะคะ คาร์บอนในโมเลกุล 1 อะตอม รวมถึงแก๊สธรรมชาติอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอีเทน โพรเพน บิวเทนนะคะ ก็คือคาร์บอน 1-4 จะออกมาเป็นอันดับแรกนะคะ เขาเอาไปใช้ทำอะไร ก็คือส่วนใหญ่เอาไปใช้เป็นเชื้อเพลิงนะคะ ต่อมานะคะเป็นแนฟทาเบาคาร์บอน 5-9 อะตอมในโมเลกุลนะคะ ใช้เป็นตัวทำละลายแล้วก็พวกสารตั้งต้นในอุตสาหกรรมปิโตรเคมีอย่างเช่น เอาไปผลิตเม็ดพลาสติกหรือพวกยางสังเคราะห์ด้วยนะคะ แล้วก็คาร์บอน 5-10 อะตอมอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นแนฟทาหนักนะคะ ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์เบนซินนะคะ สำหรับน้ำมันก๊าซนะคะ คาร์บอน 10-16 อะตอมนะคะ จะเป็นใช้เป็นเชื้อเพลิงนะคะ เครื่องบินนะคะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำมันตะเกียง ซึ่งนักเรียนอาจจะไม่ค่อยได้ยินแล้วนะคะ เพราะว่าใช้ในสมัยก่อนเนาะ สำหรับคาร์บอน 14-20 นะคะ นักเรียนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ นั่นก็คือน้ำมันดีเซลนะคะ ใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ส่วนคาร์บอน 20-50 จะเป็นน้ำมันหล่อลื่น แล้วก็จาระบีนะคะ ส่วนใหญ่ใช้ในงานเคลือบผิวของชิ้นส่วนโลหะ ใช้ในการลดการเสียดสีอย่างเช่นพวกน้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ แล้วก็รวมถึงผลิตภัณฑ์ขี้ผึ้งที่ได้จากปิโตรเลียมด้วยนะคะ นักเรียนน่าจะเคยใช้กัน แล้วก็ใช้เป็นประจำทุกวันด้วย โดยเฉพาะสาวๆ ก็คือเอาไปทำเป็นปิโตรเลียมเจล ลิปสติกนะคะ แล้วก็รวมถึงการเอาไปทำเป็นเทียนไขอีกด้วย แล้วก็มีจุดเดือดสูงมากๆขึ้นมานะคะ แล้วก็คาร์บอนก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย คาร์บอน 20-70 อะตอมนะคะ ก็จะเป็นพวกน้ำมันเตานะคะ นิยมใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องจักรในโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ สุดท้ายเลยออกมาช้าสุดเลย เพราะว่าจุดเดือดสูงที่สุดนะคะ ก็คือคาร์บอนอะตอมมากกว่า 70 นะคะ นั่นก็คือยางมะตอยนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่อยู่ส่วนล่างสุดของหอกลั่นนะ ซึ่งจะมีความเหนียว แล้วก็ทนทานต่อสภาพอากาศ แล้วก็แรงกระแทกต่างๆ ก็เลยเอามาทำเป็น อะไรคะ เป็นนะคะยางมะตอยนะคะ ราดผิวถนนนะคะ ทางวิ่งเครื่องบิน หรือว่านำมาเป็นพวกวัสดุกันซึมได้นะคะ จากการกลั่นน้ำมันดิบนะคะ เราจะรู้ว่าผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่ได้เนี่ยมีเยอะแยะมากมายนะคะ ซึ่งจะผ่านการกลั่นโดยที่เรียกว่าการกลั่นลำดับส่วนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ได้ก็จะมีจุดเดือดนะคะที่ต่างกันนะคะ ทีนี้เราจะจำได้ยังไงว่าอะไรออกมาก่อนอะไรออกมาหลังนะคะ ครูก็จะมีประโยคง่ายๆนะคะ ให้เราจำไปแล้วก็ใช้ให้เป็นนะคะ ประโยคนั้นก็คือ ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดี หล่อและบีจะพาเต๋าและต่อยไปเที่ยว ทีนี้แต่ละคำมันก็จะมีความหมายแฝงอยู่นะคะ อย่างเช่น มีก็คือมีเทนนะคะ คุณครูก็ขอรวมเอาแก๊สธรรมชาติทุกตัวนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมที่ออกมาก่อนเพื่อน แล้วก็มีจุดเดือดต่ำที่สุดนะคะ ต่อมาเป็นรถเบนซ์ก็คือเบนซินนะคะ น้ำมันเบนซิน นั่งก็ก็คือน้ำมันก๊าซนะคะ จะดี ดีก็คือดีเซลนะคะ น้ำมันดีเซล หล่อน้ำมันหล่อลื่น บีก็คือจาระบีนะคะ เต๋าก็คือน้ำมันเตา ส่วนต่อยก็คือยางมะตอยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ครูก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนของนักเรียนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ครูก็ฝากไว้ว่า ถ้ามีรถเบนซ์นั่งก็จะดี หล่อและบีจะได้พาเต๋าและต่อยไปเที่ยวนะคะ สวัสดีค่ะ